โรร่าโตเป็นสาวแล้วโพสเก่งโพสเก่งแบ๊วสุดสตรองมากๆ กี่แอคก็จัดให้รัวๆ แบ๊วสุดกรองที่แอคนี้ก็จัดให้รัวๆ อย่างล่าสุดแม่เจนนี่กับนิกกี้ก็ได้อวดภาพลูกสาวน่ารักน่ารักของลูกสาวที่คนเก่งกับการโพสท่าบอกได้เลยว่าจะเป็นแอคให้บอกน้องโรร่าจัดหนักจัดเต็มสุดๆแถมแต่ชอบก็น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆ ถ้าดูท่าแล้วดูไม่สมตะสมใต้ต้นสมกับใต้ต้นไม้หล่นไม่ไกลต้น แน่นอนใช้แววซุปตาร์ตั้งแต่เด็กเดินตามรอยแม่เจนนี่พ่อนิกกี้เลยทีเดียว